สวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับ ก็ทำไปหยุดไปนะครับ ไม่ไหวโอ้โหเกือบ50 องศาแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวจะไถก่อนนะครับ นู่นล่ะคันนู้นน่ะตาชายมะม่วงเขียวๆนะครับ ตรงที่รถกำลังไถอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาดินไปไว้ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นมันต่ำ โอ้โห ร้อนมากๆครับก็กลัวรถจะ overheat คนก็จะ heat stroke ก็เลยต้องทำไปหยุดไปนะครับ ร้อนมากๆ ยังอยู่ที่ บ้านไผ่สิลุนอยู่นะครับ พิจิตรนะครับ ดินค่อนข้างจะสวยเลย เดี๋ยวไถฝั่งทางที่กำลังไถเสร็จนี่ครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็ตรงนี้ ไถตากนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว อ้าว หยุดพักหายร้อนแล้วก็อัดกันต่อนะครับ โอ้โหต้องยอมครับอากาศร้อนมากๆครับ ก็ยังไม่แน่นะครับอาจจะเอาให้เสร็จเลยกลับค่ำหน่อยครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเที่ยวมาอีก ก็เจ้าที่ไปตามรถ เลี้ยงเพลพระยังไม่มาเลยครับสงสัยจะต้องอีก 2-3 วันนะครับ เพราะว่ารับ งานไว้อีกนะครับ นั่นนะครับมัวแต่เลี้ยงพระเลยไม่ได้มาเลย โอ้โหดูฝุ่นขนาดนี้ ก็ต้องเคาะตะแกรงกันฝุ่นบ่อยๆนะครับ หน้ารังผึ้ง ก็ยังแยกกันทำอยู่นะครับ โอ้โหมีแต่ฝุ่นนะครับที่เขาจุดฟาง ดินก็กำลังสวยเลยครับ อย่างนี้ดันดินง่ายครับ ไม่เปลืองชั่วโมงแล้วอย่างนี้ อ้าวอากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับเหยียบเข้าไป เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวค่ำ นี่จะฝุ่น ค่าไถอย่างเดียวอย่างนี้คิดเฉพาะค่าไถนะครับ230นะครับ โอ้ยคันโน้นก็ลั่นใหญ่เลยฝุ่นตลบอบอวนนะครับ โอ้มองไม่เห็นตัวรถเลย โอ้ท่านผู้ชมครับที่ไถพุ่งดีจังเลย เดี๋ยวเราไปดูคันนี้ใกล้ๆกันบ้างครับ โน่นเป็นไงเล่าเห็นแต่ขี้ฝุ่น โอ้โหบรรยากาศไม่ใช่ไดไอซ์นะครับขี้ฝุ่นโอ้โห เห็นอะไรบ้างเนี่ย แม่วิ่งมันดีจัง โอ้โหไดไอซ์เพียบเลย ก็วันนี้ได้งานหลายอย่างนะครับ นี่ข้างคันซ้ายมือเรานะครับ วิ่งเลาะไปนู่นนะครับถึงป่าอ้อยนะครับ โอ้ได้งานหลายงานแล้วนะครับ ทำไปหยุดไป ยังจับงานกระทงใหม่อยู่นะครับ ก็เหลืออีก100-200นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับกระทงนี้ แม่ดินสีสวยมากครับ อ้าวข้ามกระทงใหม่แล้วครับ กระทงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ้าวมาใกล้ๆกันยั่วๆยาวๆกันหน่อย จะได้พุดปาด อย่าทำเล่นไปนะยุไอ้รถพังมาหลายคันแล้วนะผมเนี่ย ก็สับมุมคะนาอยู่นะครับคันนี้ นี่คันนี้ก็สับเหมือนกัน ยังอยู่ในระหว่างการสับ มุมคะนาอยู่นะครับ เอาเคลียร์หน่อยแล้วเดี๋ยวคันหลังตามทัน เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายของพวกเรานะครับไว้พบกันโอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ